ครับผมสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับยายาพลนะฮะกับช่อง Y&P ชวนชมแนววินเทจครับ ครับผมก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง หน้าหนาวนะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ เราจะ ตัดแต่งรากเปลี่ยนดินทำต้นไม้คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม้มันจะหยุดการเจริญเติบโตนะฮะ ช่วงนี้ก็เหมือนว่าถ้าเป็นต้นชวนชมแล้วนะฮะช่วงนี้เขาก็จะไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่เขาก็จะ พยายาม แทงใบแล้วก็ติดติดดอกนะฮะก็ช่วงนี้ก็ ใครอยากจะทำรากก็ควรทำช่วงนี้นะครับแล้วก็ ช่วงนี้หน้าหนาวก็เพื่อนๆก็รักษาสุขภาพกันนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะป่วยไข้กันไปก็ทางเพจ หนูปุ้มปุ้ยนะฮะยังมีเสื้อกันหนาวจัดจำหน่ายอยู่นะครับก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ที่ผมใส่ไปคลิปอ่าคลิปที่แล้วนะครับ อี พี ที่ สามนะฮะหรือสองผมจำไม่ได้เหมือนกันก็ประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับก็ จำหน่ายอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะรวมจัดส่งให้ทั่วประเทศนะฮะ ผ้าก็จะค่อนข้าง หนานะครับ หนาแล้วก็ เป็นผ้าสองชั้นนะครับแบบนี้นะฮะ เป็นสไตล์แบบแนวสปอร์ตวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยครับก็ไว้สำหรับ ใส่กันหนาวกันลมได้นะครับเป็นแจ็คเก็ตใส่สวมใส่ได้นะฮะก็ พอได้ครับก็อย่าลืมนะครับแฟนเพจหนูปุ้มปุ้ยนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับ ผู้ติดตามเราก็ยังน้อยอยู่นะครับก็ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปหลักก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะฮะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆนะฮะ แล้วก็นะครับ ก็ครับผม ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงเข้าสู่ ฤดูหนาวนะฮะช่วงนี้ก็ต้นไม้แล้วนะครับมันจะเป็น เขาเรียกว่ามันจะ ชะงักหยุดการเจริญเติบโตหยุดการหาสารอาหารต่างๆในดินนะฮะ ตอนช่วงนี้ไม้ก็ถ้าเป็นในในแหล่งธรรมชาตินะครับก็จะพยายามติดตาดอกนะฮะเพื่อที่จะ ขยายเขาเรียกว่าขยายพันธุ์ของเขานะฮะเป็นในตามธรรมชาติก็คือติดตาดอกเพื่อที่จะให้พวกแมลงนะครับ เอาเกสรของตัวผู้ไป ผสมกับเกสรตัวเมียของอีกดอกหนึ่งของในต้นนั้นๆนะฮะมันพอหลังจากที่ แมลงและ แมลงได้ผสมเกสรเสร็จมันก็จะเริ่ม ติด ผลผลิตนะฮะ ก็จะเป็นช่วงนี้ช่วงนี้นะฮะก็จะเป็นช่วงดีเลยครับช่วงหลังจากนี้ไปผมก็ช่วงหน้าหนาวนะฮะก็เราควรนะครับควร ที่จะ ถอนไม้นะครับถอนไม้มาตัดแต่งรากนะครับหรือว่าเราจะตัดทดพุ่มก็ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ ไม้เขาก็จะหยุดการเจริญพอเราตัดทดพุ่มไปปุ๊บเขาก็จะพยายาม ผลิตตาขึ้นมานะครับผลิตตาขึ้นมาก็ทำให้เขาแทงใบใหม่ได้แล้วเราก็ รดน้ำนะครับส่วนที่ส่วน ไม้ที่เรา ตัดแต่งรากเราควร ถอนขึ้นมาแล้วก็พักไม้ไว้ ในร่มนะฮะประมาณ สอง ถึงสี่ สัปดาห์นะครับถ้าไม้ไซส์ขนาดนี้นะครับพักไว้ สองถึงสี่ สัปดาห์แล้วเราก็เริ่มมาตัดแต่งรากนะครับหลังจากเราตัดแต่งรากเสร็จนะฮะเราก็ดูว่า ถ้าเราจะจัดรากเราก็จับจับตรงรากเขาดูนะครับว่ามันมีมีการอ่อนไหมถ้ามีการอ่อนตัวให้ตัวที่เราจะสามารถดัดไปซ้ายดัดไปขวาได้เราก็นำลงมาปลูกนะครับ ครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ จะพาเพื่อนๆไปตัดแต่งราก ชวนชมนะครับเป็นสายพันธุ์มงกุฏราชันนะครับ มงกุฏราชันต้นนี้นะครับเพื่อนเพื่อนๆที่ ติดตามกันมาตั้งแต่แรกนะครับก็ จะเคยเห็นนะฮะ ผมมีคลิปเคยทำคลิปลงปลูกนะฮะ เคยทำคลิปเกี่ยวกับการดึงพุ่ม แล้วก็ เจ้าต้นมงกุฏราชันนี่ก็ยังจะเป็นต้นแม่ของเราของต้นแม่ประจำ ช่อง Y&P นะฮะก็ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ลูกไม้ต่างๆนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากต้นแม่ต้นนี้นะครับของมงกุฏราชันแล้วก็ส่วนเจ้าต้นบางค้าก็จะเป็นต้นแม่หลักนะฮะเพราะว่าเขา ให้ผลผลิตที่ดีมากนะครับแล้วก็ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะถ่ายให้ดูต้นแม่เพราะว่า มีทั้งหมดกี่ต้นนะต้นแม่ผมก็จะมีนะฮะ ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นชฎาเพชรนะฮะแล้วก็เป็นพวก เพชรสี่แควนะครับแล้วส่วนอาลาก็จะมีอยู่สองต้นนะครับเป็นต้นแม่นะครับ ครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปรับชมคลิปในการตัดแต่งราก ต่อไปนะครับผิดพลาดประการใดนะฮะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆอ่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อ จะได้มีคลิป คอนเทนต์ใหม่ๆมาให้เพื่อนได้รับชมครับใครอยากรับชมคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับครับผม เชิญรับชมครับ ไปครับ
ก็ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์ที่จะมาตัดแต่งรากแล้วนะครับก็ ง่ายๆเลยนะครับ หลังจากที่เราถอนไม้ขึ้นมาพักไม้ไว้ อ่าประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วนะฮะแล้วเราก็พอรากมันเริ่มมีการอ่อนตัวแบบนี้นะฮะเราก็จะมาเริ่มตัดแต่งนะฮะ ก็เทคนิคการตัดแต่งของผมก็ง่ายๆเลยครับผมก็จะดูเป็นรากที่เส้นที่แข็งแรงนะฮะ รากฝอยๆนี่ผมจะเอาออกให้หมดนะครับ แล้วก็ส่วนรากเส้นใหญ่ ผมก็จะมาคัดอีกทีแล้วกันนะครับก่อนลงปลูกนะครับ ตอนนี้เราก็จะตัดแต่งไว้ สำหรับรากที่ เราไม่ต้องการออกไปก่อนนะฮะเพื่อที่เราได้จะได้เปิดตำแหน่งนะฮะแล้วก็เส้น เส้น เส้นไหนที่เราดูแล้วมันไม่แข็งแรงมันมี บาดแผลช้ำมากเราก็ตัดทิ้งไปเลยก็ได้ครับ อ่านะครับเพื่อนๆ อ่าราก แถบนี้นะฮะมัน มันเขาเรียกว่ามันขาดความ balance มันจะมีช่องว่างตรงนี้นะฮะก็วิธีแก้นะครับผมอาจจะต้องบากเส้นนี้นะฮะ ให้มันมาอยู่อยู่แนวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องหาวิธีก่อนนะฮะแต่ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆเการากตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วผมจะมาหาวิธีการบากเส้นนี้นะครับทำให้เส้นนี้นะครับเส้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ให้มันมาอยู่ตรงนี้นะฮะ หรือนะฮะอีกวิธีนึงก็คือบากเส้นใหญ่นี้ครับให้มันมาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงระหว่างตรง ทำยังไงก็ได้ครับให้เขามาอยู่ตรงนี้คือไม้มันจะดู เขาเรียกว่ามันจะดู balance นะครับรากมันจะดู balance รอบต้นนะฮะเดี๋ยวผมจะหาวิธีแก้ไข อ่าอย่างตรงนี้นะฮะก็จะ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะฮะแต่วิธีนี้ที่ผมจะทำนะผมต้องบอกก่อนนะครับมันมีโอกาสอ่าที่รากอ่าติดด้วยแล้วก็ไม่ติดด้วยนะฮะผมต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนนะถ้ามันติดโอเคมันก็จะสวยถ้ามันไม่ติดก็คือมันก็จะเน่า พอมันเน่ามันก็จะขาดแล้วก็จะแหว่งจะโบไปนะฮะอันนี้เพื่อนๆต้องทำใจนะผมต้องบอกก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอเการากฝอยที่เหลือนี้ ต่อแล้วกันนะฮะ ก็ ครับผมโอเคครับตอนนี้ผมก็แต่งเสร็จ ทั้งหมดรอบต้นแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองดูเป็นแนวทางนะครับ นี่ครับผมก็จะ วิธีการตัดแต่งของผมนะฮะผมก็จะไว้ อ่าเส้นรากเก่าๆส่วนปลายๆนะฮะปลายแล้วก็มาดูว่าเส้น เส้นไหนมันแข็งแรงมันใหญ่แล้วก็ไว้สองเส้นสองเส้น เส้นหนึ่งเส้นสองเส้นนะครับผมก็จะไว้ประมาณนี้ครับรากเก่าผมก็มีการตัดออกนะครับอย่างตรงนี้นะครับเป็นรากเก่านะฮะตรงนี้ตัดออกไปแล้วนะฮะ นี่นะครับตรงนี้นะฮะ โอเคครับ ทางนี้ อ่าอาจจะเกิด เน่านะครับเกิดจากการขนย้ายนะครับอันนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่เราใช้ดินกบเขาก็จะ งอกขึ้นมานะฮะแล้ว มันอาจจะต้องมีการตัดออกอีกนะครับ เพื่อดูอ่าความสวยงามนะฮะความ balance ของรากนะฮะ แต่ตรงนี้นะครับปัญหานะฮะมันอยู่คือช่วงหน้านี้เลยนะฮะ หน้านี้นะครับเขาจะไม่มีรากเลยนะครับเพราะว่ารอบต้นนะครับเขาจะมีรากทั้งหมดเลยเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆลองสังเกตนะเขาจะมีรากมาแบบมันจะ balance ทั้งหมดรอบต้นจะดูแล้วมันโอเคหมดมีแค่หน้านี้หน้าเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะแก้ปัญหานะฮะ โดย อาจจะ อาจจะเป็นการบากนะครับหรืออาจจะเป็นการตัดต่อนะฮะเพื่อที่จะให้รากเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับเขามาอยู่ตรงนี้ให้ได้นะครับโอเคครับ ครับผมอ่าตอนนี้ผมก็ได้อ่า ตัดแต่งรากเสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับก็คือต้นนี้นะครับก็เป็นเจ้าต้นมงกุฏราชันนะฮะถ้าเพื่อนๆที่ติดตามคลิปผมมาตั้งแต่แรกๆนะครับอ่าต้นนี้นะครับผมก็ได้ได้ทำการปลูกไว้ อ่าประมาณช่วง เดือนเมษายนนะฮะแล้ว พอปลูกได้เดือนเมษายนนะครับประมาณ เดือน กันยานะครับน้ำมันเริ่มท่วมนะครับผมก็ได้ทำการถอนรากถอนขึ้นมานะครับแล้วก็ล้างราก แล้วก็แขวนไว้นะฮะแล้วอันนี้ผมก็เพิ่งจะมาตัดแต่งรากก็ รู้สึกว่าจะแขวนไว้ประมาณสามเดือนนะฮะสามเดือนกว่านะครับก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็เริ่มตัดแต่งรากก็ตัดแต่งเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆก็ลองดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเอานำไปใช้กับต้นไม้เพื่อนๆที่บ้านได้นะฮะ ก็จะเป็นเนี่ยแบบนี้นะฮะที่ผมตัดแต่งไว้นะครับอ่า ที่ ผมพูดไว้ในคลิปนะฮะตอนที่ตัดทำตัดทำรากนะครับ ทุกหน้านะครับหน้านี้นะครับก็รากจะเต็มนะฮะหน้านี้รากเต็มก็คือมันดู balance ทั้งหมดนะฮะนี่หน้านี้ก็ดู balance มันจะมีแค่หน้านี้หน้าเดียวนะครับที่รากมันดูไม่ balance นะครับ ตอนแรกนะครับผมคิดว่าจะบากรากเส้นนี้นะครับทำวิธีการบากนะครับแต่ผมลองดูแล้วนะครับว่าลองใช้เชือกดึงดึงแล้วมันไม่มานะครับพอดึงไม่มาก็คือ ผมก็เลยเปลี่ยนวิธีนะครับว่าจะเป็นการตัดต่อเลยแล้วกันละฮะก็อาจจะเอารากเส้นตรงนี้นะครับเส้นนี้นะครับ เอามาต่อบริเวณแถวตรงนี้นะฮะจะเป็นเส้นใดเส้นหนึ่งแต่ตอนนี้มันยังคือยังทำไม่ได้นะครับมันต้องเอาลงไม้ลงปลูกลงดินก่อนนะฮะให้รากเขาเดินก่อนประมาณอ่า หนึ่งเดือนนะครับพอหนึ่งถึงสองอ่าหนึ่งเดือน พอรากเขาเริ่มเดินนะครับผมก็จะมาตัดรากเส้นนี้นะครับแล้วก็เอามาต่อก็คือต่อสดเลยนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้เอามายกขึ้นมาทำใหม่นะฮะก็คือจะต่อแล้วก็ปลูกไปเลยนะครับเพราะว่าผมเคยทำแล้วนะครับการตัดต่อรากโดยที่วิธีอ่าเราแขวนไม้ไว้อย่างนี้ครับไม้มันมีความใหญ่แล้วก็น้ำหนักมันเยอะนะฮะเวลาเราตัดต่อใช่ไหมฮะ ตัดต่อไปแล้วรากเส้นนี้เราฝังไว้เอาฝังไว้ลงดินนะฮะเพื่อนๆลองคิดตามนะฮะเวลาฝังไว้ลงดินไม้มันมีน้ำหนักนะฮะแล้วมันก็จะกดตัวลงมาพอกดตัวลงมาปุ๊บรากมันอาจจะมีการหลุดได้แล้วก็จะมีบาด อ่าบาดแผลนะฮะอ้าออกแล้วเวลาเรารดน้ำนะครับน้ำก็จะเข้าตรงตรงรอยที่เป็นแผลอ้าออกนะครับมันจะทำให้รากเส้นที่เราตัดต่อไปนะครับอาจจะเน่าเสียหายได้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองวิธีใหม่แล้วกันฮะวิธีการที่ผมตัดต่อนะฮะจากประสบการณ์ผมนะฮะมันมีทั้งติดและไม่ติดนะฮะที่มันไม่ติดก็ มีปัจจัยอย่างเดียวเลยครับก็คือ อ่าบากแผลปาดแผลนะฮะที่เราปาดไว้นะฮะมันแผลมันไม่สนิทกันนะฮะแล้วเวลาเรารดน้ำนะฮะน้ำมันเข้าไปมันทำให้อ่ารากเส้นที่เราตัดต่อไว้มันอาจจะมีการเน่าได้นะครับรอบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะลองทำใหม่นะฮะ อ่าว่าวิธีนี้ถ้ามันดีหรือไม่ดียังไง ผมก็จะลงคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะก็หลังจากนี้ไปนะฮะ อีกประมาณ อีกประมาณหนึ่งเดือนนะฮะหรือไม่ถึงนะครับผม จะปลูกต้นนี้ครับเพราะว่ายังมีอ่ามีคิวที่ไม้ที่จะรอปลูกอีกต้นหนึ่งครับคือเจ้าต้นบางค้าต้นใหญ่เลยครับที่ประจำช่อง วาย แอนด์ พี นะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆที่ติดตามกันมาก็จะจะรู้นะฮะว่าบางค้า บ้าน วาย แอนด์ พี นะฮะ ตั้งแต่ผมทำประวัติเข้ามานะฮะ อ่า อี พี นี้ก็เดินมาถึงที่ อี พี ประมาณผมจำไม่ได้เหมือนกัน อี พี ที่เก้านะฮะ แปดหรือเก้านี่แหละนะฮะแล้ว อี พี ต่อไปเนี่ย ผมจะลงเป็น อี พี ที่ สิบแล้วกันนะฮะ ก็จะเขียนอย่าง อี พี นี้นะฮะจะเป็น อี พี ที่สี่ของ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะว่า อ่าจะเริ่ม ปลูกบางค้า อ่าบางค้าอาจจะปลูกประมาณ อ่าเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวพอปลูกเสร็จหรือยังไงนะฮะ หรือเพื่อนๆท่านใดอยากดูนะครับเจ้าบางค้าต้นใหญ่ของบ้าน วาย เอ็น พี นะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมจะลงคลิปให้ดูนะฮะ ก็อย่างแนวทางการจัดรากนะฮะก็ ประมาณ ก็ step ก็เหมือนที่ผมเคยทำให้เพื่อนๆดูเลยแล้วครับผมก็จะจัดรากประมาณนั้นนะฮะแต่การตัดแต่งนะฮะก็เป็นแนวทางประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวยังไงนะฮะต้นนี้นะครับผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะละกันนะครับ ก็ครับท้ายคลิปนี้ก็ ฝากเพจ หนูปุ้มปุ้ยนะฮะ อ่าเพจนี้นะครับก็จะขายเป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับเป็นเสื้อกันหนาวนะครับแล้วก็แมสนะครับ ก็ยังไงก็ลองทัก inbox เข้าไปสอบถามได้นะครับถ้ามีสมาชิกเข้าไปติดตามเพจนี้มากๆนะครับอนาคตอาจจะมีไลฟ์สดขายเป็นเสื้อกันหนาวขายแมสนะครับเราก็ไม่ได้ขายเฉพาะเสื้อกันหนาวเดียวนะครับเราอาจจะมีของกินเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าเพจนี้ทำเกี่ยวกับการขายของเลยนะครับ ส่วนเพจสวนชวนชม วาย พี ก็ยังอยู่นะครับเพจนี้ก็เอาไว้เกี่ยวกับการ ขายต้นไม้นะครับแล้วก็ เพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็ลอง inbox เข้าไปถามผมได้นะครับสวนชวนชม วาย แอนด์ พี นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นอ่า หน้าแฟนเพจผมไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะอ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเคนะฮะ ครับผมก็ท้ายคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้นะคงมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยแล้วกันนะฮะ ครับผม Y&P ชวนชมแนววินเทจครับขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงไม้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แล้วพบกัน อี พี ถัดไปนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วกันนะครับครับผมบ๊ายบาย